เพาะปลากัดหม้อ สวัสดีครับ ก้อง-สตูล ส่วนตัวผมนะครับเวลาเทียบปลาเนี่ยจะเทียบในถังสี ให้ตัวเมียอยู่ข้างนอก ส่วนตัวผู้อยู่ในขวดนะครับ ช่วงนี้ก็ให้อาหารปกตินะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย แต่พยายามเน้นที่ตัวเมียนะครับ ให้ให้อาหารมากกว่าสักนิดนึงที่เราให้ปัจจุบันนะครับ ผมจะเทียบแบบนี้นะครับ ประมาณ สิบสี่ วัน ให้ท้องเป่งสุดๆเลยครับเพื่อนๆ ใส่ไม้น้ำไปด้วยก็จะดีนะครับ เป็นธรรมชาติ พอครบ สิบสี่ วันนะครับ ผมจะจับขึ้นมาดูนะครับ ว่าตัวเมียมีความพร้อมหรือเปล่า เราดูที่ใต้ท้องนะครับ ว่ามีจุดขาวๆไหมครับเพื่อนๆ ส่วนที่ลำตัวจะเห็นไหมครับเพื่อนๆ จะเป็นปล้องๆ เป็นลายปล้องๆ แสดงว่าพร้อมสุดๆเลยครับตัวเมีย ส่วนตัวผมนะครับ เวลาจะเอาลงรัดเนี่ย ผมจะรัดในรังโฟม ให้ตัวเมียอยู่ในเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆ ตัวเมียอยู่ในเหลี่ยมนะครับ ส่วนตัวผู้อยู่ข้างนอก เวลาว่างๆนะครับเพื่อนๆ เราก็จับตัวเมียเนี่ยมาให้ตัวผู้ไล่กัดแบบนี้ครับ สักประมาณสักสี่ห้าครั้งนะครับ แล้วก็จับตัวเมียขึ้นไป ไอ้เข้าไปในเหลี่ยมเหมือนเดิม เพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่กากบาทเป็นวอร์ดที่ตัวผู้สร้างไว้ มีความพร้อมสุดๆเลยครับเพื่อนๆ วอร์ดเยอะมาก เราทำแบบนี้นะครับ ว่างๆเราก็เอาตัวเมียเข้าไป เอาตัวเมียออกมาให้ตัวผู้ไล่กัด สามสี่ ครั้ง เราก็จับเข้าไปใหม่ครับเพื่อนๆ ท้องตัวเมียเนี่ยจะเป่งมาก ให้ลูกดก พอวันที่สี่นะครับเพื่อนๆ ผมจะปล่อยให้ตัวผู้กับตัวเมียนี้รัดกันแล้วนะครับ แต่เวลาผมปล่อยนะครับ ผมจะปล่อยช่วงประมาณหกครึ่งตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นนะครับ หกครึ่ง ทำไมถึงปล่อยประมาณหกครึ่งครับ เพราะช่วงนั้นจะมีแสงอยู่นิดหน่อยนะครับ พอมันมืดเนี่ย มันก็จะไม่เห็นกัน เนี่ย พอปิดแล้วแง้มไว้นิดๆนะครับ ให้แสงเข้า เพื่อนๆมาดูนะครับ ช่วงเช้าเนี่ย สักประมาณ เก้าโมง สิบโมงเนี่ย เขาก็จะรัดกันนะครับ ต้องแง้มไว้ด้วยนะครับ ช่วงเช้าประมาณ เก้าโมง เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเปิดนะครับ เวลาไปเพาะนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าตัวผู้ตัวเมียอยู่ใต้วอร์ดแบบนี้นะครับ รัดกันแน่นอนครับเพื่อนๆ ในวงกลมเห็นไหมครับ จะเห็นขาวๆเหลืองๆนั่นคือไข่นะครับเพื่อนๆ ช่วงที่เขารัดกันนะครับ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเปิดดูนะครับ เพื่อนๆค่อยมาเปิดดูตอนกลางคืนนะ แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องจะเห็นชัดมากเลยครับว่าไข่ ถ้าไข่มันเหลืองๆก็ตอนกลางคืนก็ตักตัวเมียออกได้เลยนะครับ พอวันที่สามนะครับ มาเปิดดูนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ลูกปลาจะออกจากไข่ดำๆเห็นไหมครับเพื่อนๆในวอร์ดดำๆนั่นคือลูกปลานะครับ ช่วงนี้อย่าไปกวนมันเลยนะครับ มันจะกินไข่ก็ต่อเมื่อมันตกใจครับตัวผู้ เน้นเลยนะครับเพื่อนๆช่วงนี้อย่าไปกวนมันนะครับ พอวันที่สี่นะครับเพื่อนๆลูกปลาเริ่มออกจากวอร์ดเห็นไหมครับในวอร์ดจะไม่มีลูกปลาแล้วนะครับ เราก็ให้ไรแดงได้เลยนะครับย้ำนะครับต้องเป็นไรแดงนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับแดงๆมุมซ้ายครับ นี่ครับไรแดงทั้งนั้นเลยนะครับ ผมเนี่ยจะปล่อยให้พ่อปลาเนี่ยเลี้ยงลูกประมาณสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็เอาพ่อปลาออกเลย แล้วผมจะเลี้ยงในรังโฟมนี้อีก ประมาณสองอาทิตย์นะครับรวมหนึ่งเดือนนะครับ ให้ปลามันแข็งแรงสักนิดนึงนะครับแล้วผมจะเอาไปเทในบ่อเลี้ยง ส่วนในคลิปหน้านะครับจะมามาแนะนำวิธีการเตรียมบ่อเลี้ยงลูกปลานะครับ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยเม้นมาถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ก้อง-สตูล